สามสิ่งนะที่คุณต้องรู้ถ้าคุณอยากได้ผู้ชายคนนั้น หรือให้ผู้ชายวิ่งไล่ล่าหรือว่าวิ่งไล่ตามคุณนั่นแหละค่ะ ข้อแรกจุดเด่นของผู้หญิง รูปลักษณ์ภายนอก เถียงไม่ได้ค่ะ โลกใบนี้ จะใจดีกับคนที่ดูดีเป็นอันดับแรก เข้าใจไหม นี่คือโลกปัจจุบันนี้ ดังนั้นเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกคือสิ่งที่สำคัญ คุณจำเป็นต้องทำตัวเองให้ดูดีอะ เพื่ออะไร เพื่อที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเอง ดูดีเท่ากับได้รับโอกาสที่ดี จำ mindset ข้อนี้ไว้ ข้อที่สอง เรื่องของรูปลักษณ์ภายใน รูปลักษณ์ภายนอกจะเป็นตัวดึงดูดคนเข้ามา แต่ถ้าภายในของคุณมันยับเยินแล้วมันแบบมันมันไม่สวยงามมันแบบไม่โอเคอะ คนเข้ามาแล้วเขาก็จะจากไป แต่ถ้าภายในของคุณมันดี จิตใจดี เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ nice ใครๆก็รัก คุณจะได้ความรัก คุณจะเข้าสู่คอนเซปต์ว่าสวยแล้วก็ยังใจดีอ่ะคนเขาจะรักคุณ ผู้ชายเองก็รักผู้หญิงประเภทนี้ค่ะ ข้อที่สามค่ะ เรื่องของ คุณภาพชีวิต สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญ คุณเกิดมาคุณควรที่จะได้รับคุณภาพชีวิตที่ดี ธรรมชาติสร้างให้คุณได้รับคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่แล้ว ดังนั้นมันเหมือนมีการโยนให้คุณเลือกว่า อยากจะได้คุณภาพชีวิตที่ดี หรือคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีให้คุณเลือกเอาสองข้อ ถ้าคุณต้องการอุ๊ยต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ คุณภาพชีวิตที่ดี เราต้องสร้างมัน มันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ เวลาคุณสร้าง คุณจะเกิดไอเดียเกิดความคิดนะคะ แล้วก็จะนำพาคุณไปอยู่ในจุดที่มันดี เหมือนกับคุณภาพที่คุณใช้เนาะ ดังนั้นนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตของเรามากๆเลย อยากทำให้คนวิ่งไล่ล่า อยากเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เราต้องเริ่มต้นจากตัวเราเอง แล้วทุกอย่างมันจะโคจรมาหาคุณเองค่ะ